สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ คลิปนี้เราอยู่ที่โครงการพัฒนาป่าไม้ ตามแนวพระราชดำริภูหินร่องกล้า ซึ่งอยู่ที่อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกค่ะ และก็อยู่ในเขตของอุทยานภูหินร่องกล้านะคะ ซึ่งอยู่ก่อนถึงโรงเรียนทหารการเมือง แล้วก็ที่นี่นะคะก็จะมี ชื่อเสียงในเรื่องของทุ่งดอกกระดาษนะคะ แล้วก็จะมีผาต่างๆนะคะ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มาเช็คอินถ่ายรูปจำนวนถึง 5 ผานะคะ คือผาบอกรัก ผาสลัดรัก ผารักยืนยง ผาคู่รัก และก็ผาไททานิกค่ะทุกคน ซึ่งเมื่อไปยืนที่หน้าผานะคะ ก็จะมองเห็นวิวด้านหน้าซึ่งงดงามมากๆเลยค่ะ ในขณะที่พวกเรากำลังเช็คอินถ่ายรูปนั้นนะคะ บัวบุษบงก็ได้มองไปที่พื้นค่ะทุกคน ก็จะเห็นพื้นนะคะ เต็มไปด้วยแบบนี้ค่ะทุกคน เป็นก้อนๆนะคะ เต็มไปหมดทั้งทุ่งเลยนะคะ โดยเฉพาะในบริเวณที่อยู่ใต้ต้นสนค่ะทุกคน เมื่อเห็นดังนี้นะคะ ก็เลยเดินไปถามเจ้าหน้าที่ค่ะว่า ก้อนที่เป็นลักษณะแบบนี้ที่เรียงรายกันอยู่เต็มไปหมดเนี่ยคืออะไรค่ะ เจ้าหน้าที่ก็บอกว่านี่คือขี้ค่ะ เป็นขี้ของไส้เดือนค่ะทุกคน ซึ่ง มีอยู่มากมายในบริเวณแห่งนี้นะคะ เจ้าหน้าที่บอกว่าขี้ไส้เดือนนี้เป็นปุ๋ยชั้นดีของธรรมชาติเลยค่ะ ที่ไหนที่มีไส้เดือนอยู่มากๆนะคะ ก็แสดงว่าที่ดินตรงนั้นนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ และก็ไม่มีมลพิษค่ะ เหมาะแก่การเจริญเติบโตของไส้เดือนค่ะทุกคน นี่ขนาดกองขี้เนาะยังใหญ่ขนาดนี้นะ แล้วตัวของไส้เดือนน่ะจะตัวขนาดไหนค่ะทุกคน เจ้าหน้าที่บอกว่าไส้เดือนที่นี่จะตัวโตมากๆแล้วก็ยาวด้วยค่ะ เขาก็สามารถที่จะถ่ายมูลออกมานะคะ แล้วก็เป็นปุ๋ยอย่างดีให้กับต้นพืชบริเวณนี้นะคะ เนื่องจากวันที่เราไปนะคะ ต้นดอกกระดาษนะคะ ก็ ถูกรื้อออกไปแล้วนะคะ เราก็เลยพาทุกท่านมาชมขี้ของไส้เดือนนะคะ ซึ่งเป็นปุ๋ยตามธรรมชาติอย่างดีเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สำหรับท่านที่ชอบการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเดินทางไปได้ค่ะทุกคน ท่านจะได้พบกับบรรยากาศสีเขียวแบบนี้ค่ะ เห็นทิวเขาเบื้องหน้า แล้วก็ได้ถ่ายภาพกับหน้าผาต่างๆค่ะ แล้วก็บางครั้งก็อาจจะได้เห็นเนี่ยค่ะ ปุ๋ยจากธรรมชาติ ซึ่งก็คือขี้ของไส้เดือนนั่นเองค่ะทุกคน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ท่านได้มอบให้กับบัวบุษบง story เสมอมาค่ะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบัวบุษบง story ด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ